เรามีเวลาน้อย เวลาเราจะมีโอกาสได้เข้ามาศึกษาพระธรรมวินัย เราจะมาเตรียมตัว เราจะเป็นตัวแทนพ่อแม่ เป็นตัวแทนของบริษัทซี ลองคิดดู การที่เราเป็นตัวแทนของ พ่อแม่เป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มรดก ด้านโภคทรัพย์ ด้านอริยทรัพย์ มรดกที่เป็นโภคทรัพย์อยู่ในกำมือของเรา เราจะเอาไปทำอะไร ที่เราจะได้ประโยชน์สูงสุดจากการมีมรดก ถ้าหากเราไม่มีการศึกษาเราเรียนมาก่อน มันจะรักษามรดกพวกนี้ได้ไหม เราอยู่ในปฐมวัย อยู่ในวัยในการศึกษาเราเรียน แล้วเราก็มาเอาแต่เล่น แล้วมันเป็นยังไงนะ มีหนังตัวอย่างอยู่ในทองภูมิ พ่อมีรถพ่วง อยู่5พ่วง มีรถแมคโคร PC 200อยู่3คัน แล้วก็มี PC 120อยู่2คัน มี PC 70อยู่2คัน รถแมคโคร แล้วก็มีโรงปูน แผ่นปูน แล้วก็มีห้องแถวอยู่200กว่าห้อง แล้วเป็น100ห้องละห้องแถว พอเขาเปิดถนนใหม่เข้าไป เขาไปหาโรงปูนอยู่ข้างหลัง แล้วก็ทำห้องแถว สองฝั่งถนน ถนนกว้าง วันดีคืนดีพ่อเกิดอุบัติเหตุ เสียไป ฝ่ายแม่ก็ไม่เอา แล้วก็ยกให้ลูก ลูกก็ ไปซื้อม้ามาทีละคอกสองคอก มาแจกพรรคพวก อะไรก็ไม่ทำ สุดท้ายมารถแมคโครก็หาย รถพ่วงก็หาย สุดท้ายมาแผ่นปูนก็หายรถปูนก็หาย รถ10 ล้อบรรทุกปูนอยู่2 คันหรือ3 คัน แล้วก็รถ6 ล้อก็มี สุดท้ายมาก็ หมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเหลือเลย ห้องแถวก็หมดอะไรก็หมด แมคโครก็หมด เมื่อก่อนเราทำงานเราเทปูนเทเปิ้ลเราก็ใช้บริการเขาเนี่ย เราก็เคยลงไปที่บ้านเขาคุ้นเคยกับเขาอยู่ ตอนที่มันเรียนม.2 ม.3 เราบอกว่าโรงเรียนปิดเทอมเราขึ้นไปอยู่วัด แต่พ่อเขาก็บอกว่าโอ้ยมันเรียนดีอยู่ ใช่มันเรียนดีนะ แต่เราว่าให้มันขึ้นมาอยู่วัดมันจะได้รู้จัก ธรรมเนียมปฏิบัติ ที่จะรักษามรดกของพ่อของแม่ สุดท้ายมาก็ พ่อก็ว่ามันเรียนดีเรียนดีก็เรียนดีเราก็ไม่สนใจ สุดท้ายมาก็หมด ตอนสุดท้ายมาก็ไปอยู่ฮ่องกงแน่ ห้องแถวเป็นของใครแบบนี้ก็เป็นของพวก นั่นแหละหมด รถพ่วงก็หมดอะไรก็หมดหมดทุกสิ่งทุกอย่างหนังตัวอย่าง เพราะอะไร เพราะเราไม่เตรียมการสำหรับที่จะรับมรดก มรดกทางโภคทรัพย์ เรื่องทรัพย์สมบัติเรื่องอะไรต่ออะไรต่างๆ เรามีบ้านช่องห้องหอพ่อแม่เขาหาไว้ให้ เราเคยไปดูบ้านช่องห้องหออยู่ที่ไหนบ้าน ที่ดินที่บ้านที่อะไรต่ออะไรต่างๆ เรายังปวดหัวกับคนบางคน มีที่มีทางมากมาย แต่ไม่เคยไปดูไม่รู้จัก สุดท้ายมาก็ไม่รู้เป็นของใคร แต่เสียภาษีเราเป็นคนเสียภาษี แต่ที่ไม่รู้อยู่ที่ไหน แล้วก็มีเงินไปเสียภาษีแค่นั้นแต่ไม่รู้จักที่อยู่ตรงไหนห้องแถวอยู่ตรงไหนไม่รู้จัก ฉะนั้นถึงว่าการเตรียมการสำหรับที่จะรับมรดก เราจะต้องเสียสละ ในบางสิ่งบางอย่าง เสียสละความสุขส่วนตน ไม่เอาแต่เล่น ต้องเตรียมการสำหรับที่จะรับมรดก ต้องล้างภาชนะ ไม่ให้มันสกปรกโสมม ภาชนะนั้นจะต้องปราศจาก ธุลี ภาชนะนั้นจะต้องปราศจากความโลภความโกรธความหลง ภาชนะนั้นจะต้องปราศจาก ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส ถึงจะรับทำคำสั่งสอนของผู้เจ้าได้ ถึงแม้จะรับมรดก ที่เป็นโภคทรัพย์ก็เหมือนกัน จิตใจของเราจะต้องปราศจากความโลภ เพราะตัวความโลภมันเป็นไฟ ที่เรียกว่าราคะขินาโทสะขินาโมหะขินามันเป็นไฟ เมื่อมันเป็นไฟมันก็ไหม้ ไฟนี่มีเชื้อไฟอยู่เท่าไหร่มันก็จะต้องไหม้จนหมด จนกว่ามันจะหมดเชื้อของไฟ ก็เหมือนกับหนังตัวอย่างที่เราพูดถึง แผ่นปูนก็หาย ก็หมด ห้องแถวก็หมดรถแมคโครก็หมดรถสิบล้อก็หมด รถพ่วงก็หมด ไปขายฝากเขาเท่าไหร่ เราฟังข่าวรถสิบล้อขายฝากเขา 80,000 มันจะมีสติปัญญาไปไถ่นะ ตามสัญญา3 เดือน จะต้องหาเงินมาไถ่เขา100,000ดอกเบี้ยแสนไอ้ 20,000เขาหักมา2 เดือน3 เดือน สุดท้ายมันก็หมด เพราะไม่มีเวลาจะไปไถ่เขา จะเอาเงินที่ไหนไปไถ่ มาเอาไปทีละคอก2 คอกหมด สุดท้ายมาก็หมด ทุกอย่าง ไม่มีอะไรเหลือเลย ฉะนั้นวิธีการคิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโภคทรัพย์เรื่องของอริยทรัพย์ เราจะต้องเตรียมภาชนะของเราให้พร้อม ที่จะรับฟังทุกสิ่งทุกอย่าง เราเอามาไข่เอามาควรเอามาไต่เอามาตองดู เอามาศึกษาดู ตอนนี้เราเตรียมตัวพอหรือยังที่จะรับมรดก ยิ่งมาเป็นนักบวชนักพจน์มาเป็นผู้ปฏิบัตินี้แล้วบัดนี้ มันจะต้องใช้ความสามารถ อีกกี่เท่าตัว มรดกของโภคทรัพย์ก็ยังต้องใช้ความสามารถอย่างนั้น ส่วนมรดกที่เป็นอริยทรัพย์ มันจะต้อง ความสามารถ เฉพาะตัวนี่ จะต้องเข้าใจเข้าถึงพัฒนา จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ตลอดเวลา จะต้องมีการ รอบรู้กับสรรพสิ่งทั้งหลายอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมา เราพูดล่วงหน้ามาแล้วทั้งหมดนะ อย่างอุณหภูมิของโลกนะเราพูดมาตั้งแต่ปี 40 เราพูดเรื่องอุณหภูมิของโลกเราพูดเรื่อง PM 2.5 เราพูดมาตั้งแต่ปี 40 แล้วมาปีนี้ว่ายังไงกัน ปีนี้หนักขนาดนี้เนี่ย แล้วปีหน้ามันจะหนักกว่านี้ไปอีกเท่าไหร่ ปีกายนี้ก็ยังค่อยชั่วปีก่อนปี64 64ก็มากแต่มันก็ไม่นาน เราใช้ออกซิเจนไปไม่ถึง 4-5 ถัง นี่เราใช้ออกซิเจนไปเกือบ10 กว่าถังเลย เพราะอะไรเพราะว่ามัน เปิดหน้าต่างก็ไม่ได้ PM 2.5 ควันไฟ มันเหม็น แล้วไอออกมาเป็นก้อนเป็นก้อน อย่างลดอุณหภูมิของโลก อุปกรณ์ของเราทดลองเราเคยใช้งาน เราเคยทดลองได้ถึงขั้น ระยะเวลา30 นาที สามารถลดอุณหภูมิได้ถึง10 องศา ลด PM 2.5 ได้ถึง 98% ลดอุณหภูมิของโลกได้ 10 องศา ลด PM 2.5 ได้ 98% ในระยะเวลา 30 นาที เนี่ยเราพูดมาตั้งแต่ปี 40 มาถึงวันนี้มันขึ้นไปเท่าไหร่แล้ว อุณหภูมิของโลก ธรรมดาอยู่ที่อำเภอทองผาภูมิประหลอดอันนี้นี่ มันไม่เคยขึ้นถึง 33 มันจะขึ้นแค่ 31 ฝนก็ตกแล้ว วันนี้มันขึ้นถึง 33 ฝนยังไม่ตก ไม่มีวี่แววว่าจะมีฝนตกเลย ที่ไหนที่จังหวัดตากมันขึ้นไปถึง 44 องศา นู่น ที่ทองพระภูมินี่ถ้าเป็นดัชนี ค่าของอุณหภูมิขึ้นไปถึง 50 องศา ฉะนั้น ความเป็นอยู่ของสัตว์โลกทุกวันนี้ ไม่ได้อยู่ความด้วยความสุขสบายอะไรนะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์โลกประเภทไหนก็ตาม พร้อมที่จะสูญเผ่าพันธุ์ อย่างไดโนเสาร์ แม่มอส สูญเผ่าพันธุ์ไปแล้ว ไดโนเสาร์ก็สูญเผ่าพันธุ์ไปแล้ว ยังตัวใหญ่ก็เหลือช้าง สัตว์บก ยังพอมีอยู่ แต่ช้างก็ไม่นานก็จะสูญเผ่าพันธุ์เหมือนกัน เพราะอาหารการกินเพราะที่อยู่อาศัย ไม่มี ฉะนั้นพวกเรา ที่เป็นตัวแทนของบริษัทสี่นี่ เราจะต้องทำความเข้าใจให้มาก คุณสมบัติ ที่จะเป็นตัวแทนของบริษัทสี่ เราจะต้องเป็นคนที่ ทำลายทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส ทำลายตัวสังโยชน์ที่เป็นเครื่องลึงรัดจิตใจ สังโยชน์เบื้องต่ำ คือตัวสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรมาส เป็นสังโยชน์เบื้องต่ำ ผู้ที่เราเป็นนักบวชนักพจน์เป็นผู้ปฏิบัติที่ประกาศตัวมาเป็นผู้ปฏิบัติ ประกาศตัวมาเป็นตัวแทนของบริษัทสี่ เรายังพอกพูนไปด้วยทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส มันใช่ด้วยหรือ สำหรับตัวแทน ไม่คิดละอายบ้างเลยหรือ ไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะบ้างเลยหรือ ฉะนั้นจะพูดไปถึงไหนถึงไหนก็ตามเปล่าประโยชน์ ถ้าหากเราไม่ ลงไปที่ใจของเรา ใจของเราเนี่ยเป็นผู้ที่สะสมทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส ใจของเราเนี่ยเป็นตัวสะสมความโลภความโกรธความหลง ถ้าเราพูดไปถึงขอบฝั่งทะเลหลวงไหนก็ตามเปล่าประโยชน์ ลงมาที่เอกังกิตตังเอกังธัมมัง มีกิจกับธรรม ที่จะต้องชำระกัน ให้เป็นไปกับแนวทางของมรรคแนวทางของตัวแทนบริษัทสี่ ถ้าเราไม่มาชำระลงไปที่ใจของเรา มันก็เปล่าประโยชน์ ไม่ว่าจะทำความภาคความเพียรอย่างแสนสาหัสขนาดไหนก็ตาม แต่ ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันไม่เคยลดน้อยถอยลงไปเลย เราทำไปด้วยความโลภความโกรธความหลง เราทำไปด้วยความโมโหโทโสนั่น เห็นไหมพญามารมันเข้ามาสิง เมื่อพญามารมันเข้ามาสิงแล้วมัน สารพัดเรื่องนะ ที่มันจะก่อขึ้นมา อยู่เฉยๆมันก็เอาพญามารขึ้นมันก็เอาลงมันก็เอา ไม่ว่าจะเป็นกิเลสมารอภิสังขารมาร เทวบุตตามาร มัจจุมารนั่น มันเอาหมด ฉะนั้น เราจะต้องเข้าใจในหน้าที่ของเรา ความเป็นหน้าที่พลเมืองศีลธรรมการที่เรามาเป็นตัวแทนของบริษัทสี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรา พอเราประกาศตัวเข้าไปแล้วเนี่ยมันทำเล่นไม่ได้ ไม่ใช่ว่า อยู่ไปวันๆเท่านั้นไม่ใช่คนคนละเรื่องกัน